ตอนนี้ออกจากที่พักคืนแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปไหนกันต่อ
ไปเที่ยว
ไปไหน
น้ำตกใช่ไหม
น้ำ
ตก
พร้าวเป็นไงครับห้องพักคืนแรก
ไม่ ไม่อยู่
ห้องพักโอเคไหม
โอเคค่ะ
ของกิน
ไม่ถ้าถามว่า
โอเคค่ะ
โอเคไหม
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นคนบ้านๆอย่างเราเนี่ยนะ มันไม่
มันไม่มีอะไร
ไม่ใช่มันไม่เหมือนนอนทุ่งไร่ทุ่งนาไม่เหมือนนอนไอ้ปลายนาเราไม่จะดีกว่า
เดี๋ยวเราดูคืนสองนะครับ
ไปมาแน่
ไปนาแน่นอนบอกเลยเพราะว่าห้องพัดลมนะจ๊ะ แล้วก็ไม่มีห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะครับผมแจ้งให้ทราบล่วงหน้า
เมื่อคืนที่เรานอนโรงแรมที่ว่ามันระดับ
ลูกทุ่ง 400แต่คืน
ไม่ใช่โรงแรมแรกเรา
อ๋อ
นอนเนี่ย
จริงๆคืนละ1,000 กว่าบาท2,000แต่นี่เราได้ส่วนลด
ไม่เริ่มต้นมันที่เท่าไหร่เริ่มแรก
2,000
ถ้า เออ รัฐบาลไม่ช่วยอ่ะ
รัฐบาลไม่ช่วยจะมีห้องโซนเขาคือที่พ่อไปจอดรถอ่ะ
เออ
มันจะมีห้องพักอยู่ไม่ติดทะเลเลยต้องข้ามถนนอ่ะตรงนั้นอ่ะเริ่มที่1,000 กว่าบาท แต่ห้องพักเราอ่ะ 2,000 กว่าบาท2,400
เออแล้วที่เรานอนอ่ะ ที่เรานอนอ่ะ
2,500
ที่เรานอน
ใช่2,400 2,500
ที่เรานอนอ่ะ
ใช่ไงก็2,400 2,500ไง
3,400 1,500
อ่า
แต่ถ้าถามว่า โดยความเป็นจริงอ่ะก็โอเคนะคนที่ชอบแบบว่า ติดหรู หรือติดเวอร์
ไม่หรอกมันส่วนใหญ่วัยรุ่น
ไม่ต้องพูดขนาดนั้น
เออไม่ใช่
ชอบถ่ายรูป
ไม่ใช่แม่มันไม่ใช่พูดขนาดนั้นคือว่า
พูดธรรมดาก็ได้
เราก็คุยว่าเออ
เออให้แบบว่า
คนที่จะมาเที่ยวอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นที่ชอบถ่ายรูป
สบายสบายเออ ใช
แต่ถ้าชอบ
่
อัปเดต
ธรรมชาติเรามันเราไปเที่ยวแบบ
เออ
อีกแบบนึง
เออแบบ
เออ
ผู้ใหญ่จะชอบอีกแบบนึงนะ
นึง
โอเคเดี๋ยวเราไปน้ำตกแล้วเดี๋ยวเจอกันที่น้ำตกนะคร
ไปัสิก็ดูวิวทิวทัศน์หน่อยส
บ
ใชิ่ใช่นี่ไง
นี่เห็นภูเขาไหม
อุ้ยภูเขาอ่ะมันแล้วมันมีอะไรอ่ะเมฆ
เออถนนเดินไปเนี่ย
เลี้ยวไปเลย
ตามได้ไงวะมันมีเลี้ยวอ่ะ
อ๋อข้างหน้า นี่เดี๋ยวเรา
เออไม่ไปสิเนี่ยถูกเปล่า
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยองค์การบริหารส่วนตำบล
นี่นะครับ
ตรงไหนเกส
อันนี้เหรอ
พ่อระวังมอไซค์ข้างหลังนะเลี้ยวใช่อันนี้แหละ
อันนี้นะ
อ่านี่
ระวังมอไซค์นะพ่อนะ
เออ
ไปแล้วครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป
เดินทางต่อไปบนซอยองค์การบริหารส่วนตำบลอีก 1.5 กิโลเมตร
คลองพลู
เหรอ
คลองพลูคลองพลู
เออถ่ายไม่ต้องถ่ายคลิปดูถนน
นี่อ่ะ
นี่นะครับ
ดูทางไป
ทิวทัศน์สวยมากค่ะอุ้ยมีช้างเชือกหนึ่ง
แม่ถือ นี่มีช้างด้วยแม่ถือถ่าย
เอาเลยถ่ายเอาเลยลูก
ไม่ของเกณฑ์จะติดกระจกรถไงกระจกข้างบนนะ แม่ถ่าย
นี่เป็นไงคะ
หน่อย ออกมาทางนั้นไม่เป็นไรฮะ
สวยค่ะวิวทิวทัศน์
ต่ำลงนิดนึงสูงไป
ไม่ ธรรมชาติมันเราคุยกัน
เออ
ลื่นไหมถนนเนี่ยลื่นป่ะ ไม่ลื่นใช่ไหม
อืมค่อยๆไป อืมถนนมันก็จะลื่นหน่อยๆ ค่อยไป
เข้าได้ใช่ไหมครับ
เข้าได้แบบเขาเคยเข้ามันปะล่ะ
ไม่เคย
อ้าว
นี่เรานั่งเอาให้เขาเรือไปส่งให้ป่ะ
แม่สูงไปแม่ดูกล้องดิแม่แม่มองกระจกดิแม่ถ่ายท้องฟ้าอย่างเดียวเลย
ถนนนะคะถนนค่ะหนทาง
เฮ้ยสะพานนี่สวนกันได้เหรอเนี่ย
อืมนี่มีศาลาด้วยมีศาลาด้วย
ไม่น่าจะได้
เนี่ยเกสมาแค่ตรงนี้แม่เกสลงเล่นกันตรงนี้ไม่ได้ไปน้ำตก
เหรอ
เฮ้ยแม่กวางกวางกวางเดินข้างหน้ากวาง นี่หายกวางเนี่ย
ถ่ายแล้ว
โอ้โหเนี่ยไปย่างนะกวางเอ๋ง
<laughs> แล้วไม่เล่นน้ำตรงนี้เหรอเกส
ไม่
เดี๋ยวสักครู่นะคะ รถถอยค่ะ
ตรงนี้มีเบียร์สักป๋องให้พ่อไหมล่ะ
โอ้โห
มาจอด
เดี๋ยวไปนะคะ
มีไหมล่ะ
อุทยานเขาให้เข้าเปล่าไม่รู้
ไม่มี ไปเถอะไปเถอะไปก่อน
เออไม่เอาก็พูดเล่นไปนั่นแหละพ่อไม่กิน
มีเหล้าอยู่เนี่ย
พ่อไม่กินน้อยกินคนเดียว
นี่ตามทาง
ครับ
เป็นบ้านคนฮะ
แต่ดูทางมัน แต่ดูทางมันแคบขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม วิ่งสองเลนได้ไหมคะ
เมื่อไหร่ยังมีเส้นเหลืองอยู่ก็แปลว่าวิ่งได้
อืม
ไอ้ตรงนี้เป็นครั้งแรก
ได้
ที่เข้ามา
ที่พาเมีย หรือว่าลูกผมพามาเที่ยว แต่ดูถนนแล้วมันดูนะครับดูถนนเส้นเหลืองรถสวนก็น่าจะสวนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาลงแต่
ปึ๊บ พอก่อนนะ โอเคนะคะ ฮะ
โอเคครับข้างสองข้างก็
พ่อก็จะพูด
ธรรมชาติดีอะไรดี
เอาเวน
สงบ
เป็นครั้งแรกที่พามาเที่ยวแล้วไงนะ
บรรยากาศมัน
ชื่นใจชื่นใจ
สมบูรณ์ตั้งแต่ถึงจะเป็นภูเขาแต่ข้างทางเนี่ย
สนุกสนุก
แม่ถ่ายหน้าพอ
มันถ่ายไม่ทันนะก็คือว่ามันก็ยังแบบว่า ขุด บ่อขุดและน้ำก็ยังมีอยู่ครับ นี่เป็นบ้านคนหรือเป็นรีสอร์ทไม่แน่ใจ
อืม
มีร้านอาหารอยู่เช้า ไก่
มีไก่หมุนด้วย น่ากินไหมคะ
อีก200 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
จะถึงจุดหมายแล้วนะครับ นี่ครั้งแรกเลยนะครับมาเที่ยวน้ำตกไหนแอนเอามาหน่อย
มันดำมาเกส
เดี๋ยววันนี้จะให้แม่ออลงเล่นน้ำใส่ชุด
เอาเหรอ
ไอ้วันเกิดเล่นให้ดูครับ
เออใส่อะไรมัน หา20
ไปทางไหน
จอดรถเลย
จอดตรงไหน
จอดข้างในเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวไปจอดเลยนี่มีที่จอดรถนะครับ
มีที่ป่ะเดี๋ยวเฮ้ย
ที่จอดรถ20 บาทนะจ๊ะ จอดตรงไหนไม่รู้นะโอเคครับถึงแล้วเดี๋ยวลองดู
คุณมาถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงไอ้น้ำตกชื่อน้ำตกอะไรนะ
คลองภู
ของภูนะ
นี่อย่างนี่ที่จอดรถ พอไปไหน
นี่มาเที่ยวเรื่องไง ครับ โอเคครับก็คือว่าตรงเนี้ยมาเที่ยวเมืองตราดไม่ใช่ว่า เราจะมีแค่ทะเลเราก็มีน้ำตก
ใช่เกาะช้างมีน้ำตกมีภูเขา
ที่เราเที่ยวกัน ใช่แล้วเนี่ยคือว่าตอนนี้เรามีน้ำตกแต่น้ำตกนี่คือว่าก็เป็นครั้งแรกกัน
นี่เดี๋ยวเราไปดูกันน้ำตกว่าเป็นไง
แต่ตอนนี้ไอ้ ต้นไม้ต้นนี้ก็คือ ถ้าเป็น ภาษาเที่ยวเรียกต้นอะไรนะต้นมังคุดใช่ไหม
อ่า
แต่เป็นถ้าเป็นอีสานบ้านเฮาเรียกต้นอีโมงอีโมงป่า
กี่โมงปะ
เออแต่ตอนนี้มันอีโมงป่าบ้านเรามันรู้คือมันกลายพันธุ์ นะ
อืม
ทีนี้เราก็ที่จอดรถแล้วนี่ก็คือเป็น
โอเค
ธรรมชาติก็ได้ดีแต่ต้องไปดูน้ำตกกันอีกทีว่า
ต้องดูฟ้าอีกนี่ฟ้าเริ่มมืดแล้วฝนจะตกแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยววันหลังผมอยากคลิปพูดภาษาอีสานให้ฟังผมก็คนอีสานครับแต่ตอนนี้มันในครัวไม่ออกว่าเปียกก็ส่วนมากจะพูดภาษากลางอะนะภาษาไทยกัน นี่มีต้นสะดวกสะเดาแล้วมีอะไรเนี่ยรถจะเข้ามาจอดครับดูรถมาจอดละ
ไปโอเค ครับ บรรยากาศโดยรอบนะจากทางที่จอดรถมา โอ้ยข้างหน้าขูดแล้วครับน้องเอ้ย
จอดป้อนคัดมาได้แหละรถเข้าไม่ได้แล้ว
ค่าจอดรถจ่ายไหนครับ ค่าเข้าอุทยานกี่บาทล่ะครับ
จอดอย่างนี้ได้ไหมคะคันนั้นอ่ะคันในอ่ะมันจอดซ้อนกันไม่ได้
คนไทย 40ครับ
ยังมีน้ำอยู่ไหมจ๊ะตอนนี้
ฮะ
นี่ข้างล่างอ๋อนี่เป็นร้านอาหารด้วยนะ
จอดซ้อนเข้าไม่ได้มันจะเข้าข้างในไม่ได้
นั่นไหนยาย
เออมันจะเข้าไปไม่ได้เขาเข้าล็อกกันดีเลย คันนั้นกับใครออกมานั่นแหละ
นี่ครับที่จอดรถ นะไปถอดจอดตรงกันตรงนี้หมดมันก็เข้าลำบาก
นี่ยายก็กินส้มตำอยู่
จอดรถมาจอด
นี่น้ำจากไหนเนี่ยน้ำมาจากน้ำตกไหม
เข้าไปไม่ได้
ใช่ครับ
เออน้ำมันใสดีมากเลยนะ
ป่ะเดี๋ยวเดินขึ้นนะครับมีค่าเข้าอุทยานด้วยนะถ้าเป็นคนไทยเขาคิดอยู่ที่คนละ40 บาท
ค่ะ
ถ้าคนไทยจะอยู่ที่คนละ40 บาทนะครับ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับเข้ามาตอนแรกจะผ่านจุดตั๋ว2จุดคือวัดอุณหภูมิแล้วก็ จุด แลกตั๋ว ปิดแมสดิปิดแมสพูดไป
ไม่ตอนนี้ขวดมันซาแล้วช่วงเราเที่ยวโควิดไม่มี
เขาให้ใส่
ก็คือเดินเที่ยวได้หรือพูดได้
ไป เขาให้ใส่ไปใส่แมส แม่ไปไหนแม่นั่งทำไม ไปดิ นี่เขาบอกว่าทางเข้าแค่600 เมตรนะแต่ดูดิว่าไกลขนาดไหน
600 เมตรแมว
มัน
เออ
ไม่ใช่ มันมีกี่ร้อยเมตรนะ
600 เมตร
600 เมตรมันมี600 เมตรของรัฐบาลกับ 600 เมตรของแมวเนี่ย
อ่า เออ
600 เมตรแมวนี่จะไกลมากข้ามเขาสามลูกอ่ะ
ว่า
เออ
3 กิโล
นี่ไง
กิโล3 กิโล3 กิโลแมว
เนี่ยเขาบอก500 เมตรถึงน้ำตก
สถานการณ์น้ำเป็นไง
น้ำใสครับตอนแรกคิดว่าน้ำจะขุ่น
เราไม่มีเป็นไงล่ะ
นี่ดู
เนี่ยที่โดยเนี่ย
นี่เขามีแยกขยะนะครับนี่เห็นไหม แต่ก็ยังปนๆอยู่
โดยที่คิดทั่วไปที่ว่า ไอ้ตามไอ้รีสอร์ทตามไอ้น่าจะใช้น้ำจา
น้ำตก
กน้ำตก
อืม
เพราะว่าน้ำเขาจะเย็นมากเวลาตอนนั่นแหละจะเย็นเหมือนน้ำตกอ่ะ
นี่
ใช่ศึกษาธรรมชาติ
ไปครับเดิน
โอ้โหนี่สุดยอด นี่คือต้นหวายครับ
ไหน นี่เหรอ
ใช่ต้นหวายไม่คนได้รู้จักอ่ะเนี่ยต้นหวายแต่หวายนี่เป็นมันหวายเหมือนหวายป่า
ไปเดินไป
ละกรรมละกรรม
สุดยอดจริงเออละกรรมเหรอ
ต้นละกรรมต้นหวายที่ไหนอ่ะอุ้ย
โอ้ยพ่อบอกผิด
ต้นละกำเหรอแม่
ต้นละกรรม
นี่เห็นไหมนี่ผู้รู้
ค่ะละกรรมค่ะ
นี่ ต้นละกำนะครับ
อืม หวายต้องอีกอย่างหนึ่ง
เหรอหวายเป็นไง
ก็รูปมันจะเป็นเหมือนหวายอ่ะ
เหรอ โอ้โหนี่ป่าที่แบบเออดูดีนะ นี่คือต้นหวายของแท้
อืม
ไหน
นี่ต้นหวายของแท้
อืม
นี่คือต้นหวาย
อ๋อ
ใช่ใช่
นี่จะกินยอดเอายอดไปแกงทำเป็นเหมือนต้มหน่อไม้ได้เลย
นี่ต้นดีหมี
ไหน
ต้นนี้
โอ้โหดูป้ายเขาจะที่ค่า
ใช่ <laughs> เดี๋ยวดูทางเดินนะครับก็เป็นทางดินนะอันนี้หลังฝนตก
แต่ต้นหวายเยอะอยู่นะ
หนามด้วยมีหนามด้วย
ค่ะต้นละกรรม
นี่ ข้างหลังมีคนเดินอยู่ด้วยนะครับ
จ้า
เดินไปเจองูสิงตัวนะต้มยำสุดยอด
เขาบอกห้ามพูดดู
คุยเนี่ยเรื่องต้นไม้ไป สิ่งสวยงามเยอะแยะ
นี่อะไรเนี่ย
เดินไปเดินไปเดินไปเดิน
ไม่ดูธรรมชาติดูธรรมชาติ
เนี่ยเดินไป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 
บวบ
อืม
นี่ บุคคลแวะข้างทางเลยนะครับ เหลืออีก300 เมตรนี่ทางขึ้นมา อีก300 เมตร ไป กับพ่อกับแม่เดี๋ยวลูกไปก่อนนะ มา เขาบอกว่า400 เมตรแต่น่าจะเป็น
ผู้ชายบอกใช่ไหม
400 เมตรแมว
ผู้หญิงบอกยังเหนื่อยเลย
ตอนนี้ ผู้ชายถามผู้ชายได้อีกเท่าไหร่บอกหืม แต่ทางเข้าบอกว่า500 เมตรถึงนะนี่กูเดินมา400 เมตรแล้วนะ
สู้
ถือว่าเขาเรียกว่ากิโลแมวอะครับระยะทางมันก็จะ
หล่อ วัดใจ
วัดใจ แต่ว่าจริงๆถ้ามาก็ควรจะมากับเพื่อน 2-3 คนมาเดินอะไรเงี้ยอย่าเดินคนเดียวเพราะว่าเผื่อเกิดอะไรขึ้น โอเค ทางขึ้น ทาง โอ้ ดีแล้วครับที่พ่อกับแม่ไม่ขึ้นมา ลงนี่ดีกว่า นี่คือหลังฝนตกนะครับสภาพ ก็จะแฉะๆหน่อย ว้าว เราก็ถึงแล้วครับจุดหมายของเรา น้ำตกคลองพลู เต้นเต้นเต้น เดี๋ยวต้องยืนตรงนี้นะ
ใช่
เอาขาตั้งกล้องไหม
โอ้ ให้คนถ่ายให้กัน
สักพักหันหลังเสร็จยังพี่ พี่ ลงมาแล้วครับกล้องกู ครับสวยมากจริง น้ำตกคลองพลูนะครับสวย ใช้ได้เลย
ดอกไม้เรา
ออกมาแล้วนะครับ เวลาเข้ามาก็ต้องเช็คอิน นะใส่แมสแล้วก็ขากลับก็ต้องเช็คเอาท์ด้วยนะครับ แล้วออกมานี่จะมีจุด ให้บริการเช็คอินก่อนจุดนี้
ที่เราเข้าเรากลับ
นี่ใช่